หรือจะสั่งผลไม้มากินดี เพื่อความจอย อืม คนไฮเปอร์เริ่มว่างแล้วตอนนี้ทำไงอ่ะ อืม ผลไม้ไหม หรือจะลงมาข้างล่าง สมุดดีเหมือนกันนะเนี่ยซื้อจากไหนวะเนี่ย ไม่ได้ซื้อ คลิปต่อไปที่เราจะทำ จัดกระเป๋ายังไม่ได้จัดจัดชั้นอาหารยังไม่ตำส้มตำยังไม่ตู้มันชีชีจัดจัดกรงนกก็ยังไม่ได้จัด เธออยากเห็นคลิปอะไรฉันทำบ้างเธอเล่าให้ฟังหน่อย อยากเห็นทำคลิปอะไรบ้างเมื่อกี้มีคลิปมาเฝ้าผู้ชายซึ่ง ฮะ <laughs> ตอนนี้คือเล็งไว้ ทำกับข้าวอยู่แหละ นี่มา ไม่ลุกเลย ทำตัวเสมือนว่าป่วยตัวเองแค่จะตรวจสุขภาพ ทำตัวเป็นคนป่วย ลุกไม่ได้เจ็บแขน แล้วฉันไม่มีปลั๊กฉันไม่มีปลั๊ก ฉันไม่มีปลั๊กบนหัวนอน ฉันต้องสั่งผ่านในนี้ เพื่อจะมีปลั๊กบนหัวนอนไว้ตัดคลิปตอนกลางคืนหูฟังลืมลงมานี่ขนาดเตรียมพร้อมแล้ว คุณนะ เลิศเกิน ดูคลิปพังแสงมาฝากกดใจกดแชร์กดจำอะไรไว้หน่อยก็ได้นะอ๋อ รีวิว มาที่ชอบ อันนี้ต้องมีเสียงอ่ะ คลิปเสียง คลิปเสียง รีวิว มาร์คที่ชอบ พูดถึงเรื่องแบรนด์นี้ด้วยดีกว่า พูดถึง นางร้ายซะหน่อย นางร้ายคือของฉันที่ทำไมถึงเลิกทำ อ่าเราเข้าไปขยาย เครื่องสำอางเหรอ ไปดูผู้ชายป่ะ โต๊ะเครื่องสำอางต้องรอก่อนเดี๋ยวจะมีจัดของเยอะมาก
ผมรู้กับใครครับ
พูดกับตัวเองเพราะว่าพีไม่อยู่กับบุ๋มเลย
อะไรนะ
พูดกับตัวเองเพราะว่าพีไม่อยู่กับบุ๋มเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่อยู่กับผมยังไงอ่ะ
พี่อยู่กับบุ๋มไม่ได้อยู่กับบุ๋มเลยพี่เปิดแอร์หนาวมากใครจะไปอยู่ไหวตรงนั้นจะแข็งตายอยู่แล้ว
นอนเตียง
นอนบนเตียงอะไรพี่ไม่ได้ป่วยด้วยซ้ำพี่แค่ตรวจสุขภาพ
ไม่ได้ตรวจสุขภาพป่วย
พี่ไม่ได้ป่วยพี่ต้องตั้งสติก่อนเราใส่ชุดพยาโรงพยาบาลไม่ได้แปลว่าเราป่วยพี่พีท เราไม่ได้ป่วยไม่งั้นหนูไปเอาชุดโรงพยาบาลมาหนูก็ป่วยเห็นไหมพี่เดินได้พี่ไม่ได้เป็นอะไรทุกคนเชื่อยัง พี่ไม่ได้ป่วยพี่ไม่ได้ป่วยแขนมันเจ็บมันเดินได้พี่พีท
ผมไม่ยอมมานั่งกับพี่ให้ไหม
มันหนาวจะตายอยู่แล้วตรงนั้นอยู่ไม่ไหวแล้วใครจะอยู่ไหว เพชร มันหนาวปลั๊กก็ไม่มีพี่บอกว่ามีปลั๊กบนหัวนอนไม่มีผมบอกโอ๊ยพี่
อุ้ยเจ็บ
ผมฟ้องทุกคนว่าเพชรไม่เหรอไม่มีปลั๊กบนหัวนอนพี่ไม่เชื่อพี่ไปกระโดดหาพี่ไปลากมาแล้วมันก็ไม่มีปลั๊กจริงๆ
เดี๋ยวพี่ต้องเข้าห้องน้ำแล้ว
ไม่เข้าไป แล้วบุ๋มยังกินข้าวไม่อิ่มด้วยซ้ำเมื่อกี้
บุกตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยงานบุ๋ม
น่ารักแถวนี้มา
พี่จะมาแอบบุ๋มเหงา พี่ดูซีรีส์อ่ะ
กำลังจะส่องกล้องพรุ่งนี้ครับ
บุ๋มจะคิดอยู่ว่าบุ๋มจะทำคลิปอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวพอหมดอันนี้ปุ๊บก็ต้องมาเป็นเรื่องงานว่า ไปขอไปขอแบบ ที่หนูถามเขาไปขออะไรนะคนแพ้ง่ายใช้ได้มันต้องไปตรวจแล้วก็จะมีคิวก็เดือนสิบเอ็ดเลยแล้วต้องทำยังไงต้องทำกระปุกแล้วเดี๋ยวก็ไม่ทันนี่อย่างงี้ไง
ทุกคนแก้มบุ๋มเอาตัวหนึ่งมาฝากด้วยน่ารักมาก
ไม่ได้ฝากนะให้เล่นเฉยๆหรือเอามานอนกอดเอง
น้องน้อง
<laughs> ใครซื้อมาทานวันนั้นโคตรน่ารักแล้วปะ
อยู่บนเตียงด้วย
แล้วน้องไม่ใช่ธรรมดานะดูทุกคน น้องมีหัวใจ แล้วน้องก็มีปอดอันนี้ปอดปะปอด น้องเป็นกระสือหรือเปล่า
คนที่ปวดท้องบ่อยๆอ่ะหมอก็เลยให้มาส่องกล้อง
น้องมีหัวใจกับ
ส่องกระเพาะนี่แหละ พรุ่งนี้เช้าครับ แล้วก็ไปงานตอนเย็นต่อ
แล้วก็ทำงานต่อ
แล้วก็ทำงานต่อชีวิตก็ <laughs> ถ้าใครท้อ แถวนี้ท้อกว่าแล้ว จริงๆ
รีดูโค้ดใช่ค่ะ หนูกินไปหนึ่งเม็ดเมื่อกี้ หนูกินข้าวปั้นไปหกอันแปดอันแบบเกลี้ยง เกลี้ยงอะ แล้วก็กินแทบจะไม่เหลือน้ำจิ้มด้วยซ้ำ
โอ้ยหกพันสองร้อยคน
แล้วหนูก็หิว
มาดูน้องลิงเหรอ
รีวิวพอพอทำคลิปรีวิวพี่พีทเหรอพูดไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ พูดไม่คิดไม่ออกขนมในกระเป๋า ชื้นมากเลยอ่ะ cleansing balm เป็นตัวเป็นตัว test พี่ค่ะเป็นตัว
ทุก ทุกคนไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปส่องกล้องเฉยๆแต่ว่าเข้า
test ของพี่
โอ อาร์ ตอน เก้าโมงเช้าครับ
หนูต้องตื่นขึ้นมาเหรอ
ไม่ต้องหนูนอนก่อนเลย
นอนได้ไงแล้วคน
เดี๋ยวเขามาเข็นไปพอเข็นเสร็จก็หายไปเลย
แล้วคนเข้ามาเต็มไปหมดแล้วหนูคงตื่นหนูไม่คงไม่ตื่นหนูไม่เกินไปป่ะพี่พีท
ใช่
พี่พีทไม่ได้ป่วยแม่ต้องเข้าใจทำความเข้าใจก่อน
ไม่ก็คราวที่แล้วใช่ไหมที่ที่ปวดท้องบ่อยๆอ่ะที่แบบที่เป็นโรคกระเพาะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็คือ เราก็เลย มาส่องกล้องนี่แหละแล้วทีเนี้ยมันไม่ได้วันสักทีอ่ะจนจนได้วันเนี้ยตอนแรกจะส่องอาทิตย์ที่แล้วแต่ว่า
หมอพยาบาลเห็นชุดนอนหมด
มันติด ศาสตร์จีนเนาะ
จริงหนูเลือกเลือกชุดมาอย่างดีชุดนอนหนูอะ
ก็เลย ก็เลยได้มาส่องวีคนี้
ว้าวเลยอะ อะ
แล้วก็ งานจริงๆงานอ่ะพรุ่งนี้ตอนแรกจะไม่มีแต่ว่าเขาเลื่อนมาด้วยไงก็เลย เดี๋ยวมาส่องเสร็จก็ ตอนเย็น พรุ่งนี้ส่องเสร็จก็เที่ยงก็บ่ายแล้วครับ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปทำงานต่อ
หรือว่าจะให้หนูรีวิวสกินแคร์ของพี่พีว่าพี่พีใช้สกินแคร์อะไรบ้าง รีวิวสกินแคร์กันตพรเออ
มามาส่องกล้องครับ
รีวิว สกินแคร์แล้วพีก็สกินแคร์เยอะมาก ปิด
มีลูกปีม้าเขาบอกว่าลูกปีม้าคือลูกที่ ต่อสู้วิ่งแข่ง
เพิ่งมา แล้วหนู
ม้าแข่ง
หนูกลัวเหงาถึงขั้นหนูเตรียมยาไทยดมมาเผื่อแบบมาปักตะกร้าขายอ่ะหนูเหงาปะล่ะ
ที่ไหนตอนไหน
วันนี้หนูเอามา
แล้วเหงาตรงไหนอะ
แต่หนูทำคลิปยังไม่เหงาเลยตอนเนี้ย
เหงาได้ไงอะ
สั่งผลไม้กินเนี่ยข้างล่างมีอะไรขายไหมพี่พี
มีเซเว่น
หนูจะเดินไปเซเว่น
ไปได้
หนูเขินน่ะคนสวัสดีอ่ะตอนเนี้ยไป
ผมกดไอ้นี่สิ อาหารมาส่งยัง
กินหมดแล้วทิ้งแล้ว
ทำไมมันชื้นจังอะเดี๋ยว
ลงไงดิหรือหนูลงไปข้างล่างไหมหนูไม่อยากให้เขาแบบนี้เนี่ย
บอกแอร์ก่อน
ให้เขาขึ้นมาส่งให้อ่ะ เข้าเวรเหรอคะ เข้าเวรเหรอคะ
พยาบาลสาวเหรอคะ
พี่พีทเหรอเข้าเวรเหรอคะพี่พีทไม่สมัครเหรอไม่ค่ะเอาไงดีอะพี่พีท เอาไงดีอะ หนูลงไปเซเว่นเหรอเอา
เขาลงไปด้วยไม่ได้นะ
หนูยังเคยลากน้ำเกลือลงไปโรงพยาบาลพี่พีทจำได้ป่ะตอนหนูผ่าตัดเสร็จใหม่ๆอ่ะเขาแตกตื่นกันใหญ่เลยหนูว่าจะหนีออกจากโรงพยาบาลมั้งรอบนั้นผ่าตัดยังจะเดินจำอย่างเงี้ยแล้วก็
ป้าที่บอกให้ผมเดินได้เยอะๆผมจะได้ไปพังผืดที่ ผ่าตัดปีใช่ไหม
ลงไปข้างล่างกันไหมทุกคน ข้างล่างมีอะไรอีกผลไม้
เซเว่นมีแค่เซเว่น
ลงไปนี่เน็ตขาดกระตุกปะ ตอนลงลิฟต์อะ
นิดนึง
จะได้ อยู่ตรงไหนละเซเว่นข้างหน้าฝั่งนี้ไง หรือพี่จะคุยกับคนแล้วหนูหนูโอ้ยเด็กชายกินเดี๋ยวหนูมา
ฮะ
ฮะ
เอาทุกคนไปเซเว่นด้วยเดี๋ยวทุกคนเบื่อ
พี่จะดูแต่ซีรีส์
พี่ไม่ได้ดูพี่ยังหาเลยดูไม่ได้เลยพยายามจะเข้าห้องน้ำกินทุกคนรู้ไหมว่า
<laughs> เยอะมากจริง
การส่องกล้องอ่ะเราต้องกินน้ำใช่ไหมครับให้มัน ให้มันล้างท้องอ่ะให้มันถ่ายออกไปทีนี้เขาให้กินเหมือนแบบ ยาถ่ายอ่ะ น้ำสามเหยือกใหญ่ ใครมีประสบการณ์มาแล้วบ้างคือจริงๆอ่ะเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อตอน เมื่อตอนประมาณอายุสามสองครับ
อุ้ย
แต่ตอนเนี้ย
พี่ไทยดมหลุด
หมอบอกว่า ส่องก็ได้เพราะว่ามันห้าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีคนถามว่าทำไมแก้มบุ๋มไม่ตอบ
แก้มบุ๋มต้องส่องอยู่แล้วครับ
หนูไม่ตอบ
เดี๋ยวจะจับให้ส่องเพราะว่าอย่างนี้จะบอกว่าพวกโรคอะไรที่เกี่ยวกับ
คุณกำลังจะเข้าโปรโมชั่นโรงพยาบาลของคุณหรือไม่ถ้าคุณกำลังจะเข้าฉันจะเก็บเงินคุณฉันจะวางบิน
ไม่จะบอกว่า <laughs> โรคที่เกี่ยวกับลำไส้อะกว่าเราจะรู้ว่าเราเป็นอะถ้ามันเป็นโรคร้ายจริงๆอะเราจะมาเจอแบบท้ายๆแล้วเพราะมันไม่มีอาการอะไรเลยครับวิธีการที่ดีที่สุดอะมันก็คือการส่องกล้องเนาะซึ่งวิธีอื่นอะมันไม่ได้เห็นเหมือนส่องกล้องไม่ว่าจะเป็นแบบทำ
อุ๊ย
ซี ที หรือว่า ไปกลืนเป็นแคปซูลก็ตามอ่ะแต่ว่า
ห้างสรรพสินค้า
ส่องกล้องอ่ะ work ที่สุดแล้วก็
เดินไปก็ถึงแล้วอ่ะ
สมมุติว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเคยส่องกล้องต้องกินอาหารเหลวจะได้ไม่มีกากใช่ถูกต้องกินมาแล้วสองวันครับ
อุ๊ย เดิน เดินไปนิดนึงก็ถึงห้างสรรพสินค้าแล้วเนี่ย
ไม่ไม่แพงสองหมื่นสามหมื่น
มันใกล้มากเลยเนาะ
ใช่มันใกล้เซ็นทรัลเวสเกตมาก
เดินนิดนึงก็ถึงแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ ส่องกล้องเหรอครับส่องจุดเดียวประมาณหมื่นกว่าบาทส่องสองจุดประมาณสัก
พี่พีชส่องกี่จุด
สามหมื่นสองสั่งส่องกระเพาะกับลำไส้เลย
หนูจะไปแล้วนะพี่จะเอากล้องไว้ไหม
ผมว่ามือถือไปด้วยสิ
แล้วพี่จะแล้วพี่ทำ
เดี๋ยวพี่รอบนนี้มี
พี่ทิ้งคนหมื่นคนไม่ได้
สวัสดีนะครับ
พี่ไม่ได้ป่วย พี่พีทหมอแค่จิ้มเอาไว้พรุ่งนี้พีทไม่ได้ป่วยพีทตั้งสติก่อน
เจ๊ ไม่ อย่างนี้อย่างนี้
พีทแค่กินน้ำเยอะกินน้ำเยอะไม่ได้
ไม่มัน
กินน้ำเยอะไม่ได้แปลว่าป่วย
เดี๋ยวทุกคนเข้ามาดูคือทุกคนเข้าใจว่าป่วยไปหมดแล้ว
พี่ พี่พีททำตัวเหมือนคนป่วยแต่พี่พีทไม่ได้ป่วยพี่พีทแค่อันนี้ในนี้ผสมอะไรอยู่
อย่าถ่าย
เออพี่พีทกินแค่คือกินนี้มันจะสามเหยือกเฉยๆพีทไม่ได้ป่วย
แล้วพี่ยังกินไม่หมดเหยือกแรกเลยแล้วบุ๋มให้พี่ไปข้างนอก
แต่พีทไม่ป่วยโอเคป่ะ
คืนนี้ไม่ต้องนอน
พีทไม่ได้ป่วยพีท
ทุกคนทุกคน
พี่กำลังเข้าใจว่าตัวเองป่วย
ทุกคนที่เคยที่เคยส่องกล้องเนาะที่เคยแบบส่องกล้องกระเพาะหรือลำไส้อะทุกคนต้องกินอันนี้ทุกคนต้องกินอันนี้
โอ้ย เดี๋ยวหนูจะไปซื้อเสื้อยืดมาให้เปลี่ยนจะได้รู้สึกว่าหายป่วย
ไม่คือเหมือนแบบไม่ได้คือมันปวดท้องบ่อยมาก ตอนเป็นโรคกระเพาะเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาทำแก้มบุ๋มได้
เอาเอาเอา
จนจนแบบอาหมอบอกว่าส่องกล้องเถอะแล้วก็หาวันเป็นเดือนอะ จำได้ไหมคะบอกทุกคนหน่อยว่าตอนพี่ปวดท้องเป็นไง
จ้ะ โอ้บอกพี่ไม่มีแรง พี่ก็เออไม่ไม่มีแรง
แต่ แต่ว่าต้องไลฟ์แล้วทำไง
ก็ต้องไหลไงเพราะมันงานคือเงินเงินคืองาน
ก็ยังต้องทำงานอยู่ดี ก็จะบอกทุกคนต้นไลฟ์ว่าแบบปวดท้อง
โรงพยาบาลมีขายค่ะก็สร้างกล้องมาเนี่ย ทุกคนจะไปเป็นเพื่อนหนูจริงปะหนูจะลงไปเซเว่นอะ
คือแล้วทุกคนเป็นหมื่นมาเข้าใจแล้วว่าแบบป่วยไปแล้วตอนเนี้ย
พี่พีไม่ได้ป่วยทุกคนพี่พีไม่ได้ป่วยเขาทำตัวป่วยแล้วตอนนี้พีไม่ได้ป่วย
พี่มีชื่อคนไข้ด้วยพี่ไม่ได้มันไม่ได้เชิงตรวจสุขภาพมันเป็นเชิงเหมือนแบบ
พีแค่ตรวจสุขภาพ
ก็